หน่อย
แอ๊ดเทวดา ตอสุรัตน์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ก็ซ้อมตั้งแต่พักปีใหม่มาก็ซ้อม
ก็เข้าซ้อมปกติเลยก็ซ้อมอยู่ที่
ตอสุรัตน์ครับ
ก็ที่ระยองที่เดิมเนาะแล้ววันนี้เลยมาแทนกระทันหันเลยจริงๆเราก็มีรายการวันนี้ ทีแรก
ใช่ครับ
ทีแรกต่อยกับใครวันนี้
โฟวินครับ
โฟวินแต่เขาเปลี่ยน
ใช่
แยกเราไปออกไปต่อยยี่สิบสามจากยี่สิบสามนั้นไปต่อยกับใคร
เพชรบึงกาฬครับ
อ๋อวันนี้ก็เลยดึงกลับมาใหม่กลับมาเจอโฟวินเหมือนเดิมแต่เพิ่งรู้ตัวเมื่อวานเลยอืมแล้วซ้อมอยู่ที่ค่ายตอนนี้มีใครเป็นคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ครับ ก็มีพวกเพชรน้ำหนึ่งเก้าล้าน
กับเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อย
ห้าสิบเก้า
ๆมวยสไตล์อะไรครับ
ปีนี้
วันนี้จะต้องมาเจอโฟวินเคยต่อยกันไหม
เคย
กี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งวันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนน
เคยชนะเข้าไปชนะก็ต่อยที่ไหน
ที่นี่
ที่นี่เลยวันนั้นชนะขนาดแบบขาดหรือว่าเบียด
ขาด
ขาดเลยเหรอวันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อย
สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามสิบสามวันนี้เราปล่อยไปต่อยเนาะเป็นร้อยยี่สิบห้าเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้
สิบสาม ก็มาเกินร้อยยี่สิบหก
ฮะ
ร้อยเกินมาเกินร้อยยี่สิบหกครับ
อ๋อมาปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเอาร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาย้ำชัยนะไหม
ครับ
ไม่ให้เกิดเลย
ครับ
อืมถึงจะมาแทงก็เต็มที่นะ
ครับ
ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็คุมมาหน่อย
ประมาณ
โลสองโล
โลสองโลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
เก้าสิบไปนะ
เก้าสิบไฟได้คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะถึงจะมาแทนรู้ตัวเมื่อวานแต่จริงๆเรามีรายการวันนี้และแยกออกไปยี่สิบสามแล้วก็เลยดึงกลับมาก็พร้อมเต็มที่อ่ะขอให้โชคดีนะครับ
ครับ